สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปคุยกันเรื่องของอเมริกันฟุตบอล NFL นะครับ พูดถึงอเมริกันฟุตบอลแล้วเนี่ยนักกีฬาที่เป็นอันดับหนึ่งที่หลายคนยอมรับว่าเป็น best of the best ในกีฬาประเภทนี้ก็คือทอม เบรดี้ ควอเตอร์แบ็กของ New England Patriots และ Tampa Bay Buccaneers นะครับ ซึ่งตอนนี้retire ไปแล้วเรียบร้อย เบรดี้เนี่ยเป็นแชมป์ซูเปอร์โบว์เจ็ดสมัยนะครับ สูงที่สุดในบรรดานักกีฬาทั้งหมดของกีฬาประเภทนี้ทำให้หลายคนก็คิดครับว่าโอ้โห เก่งขนาดนี้คว้าแชมป์เยอะขนาดนี้เนี่ยสมัยเด็กน่าจะเป็นเด็กที่แบบมีพรสวรรค์ตั้งแต่เกิดหรือเปล่า เป็นพวก prodigy นะครับที่ฝรั่งเขาเรียกกัน แต่ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเบรดี้อาจจะได้แชมป์เยอะในปัจจุบันก็จริงนะครับ แต่ว่าในสมัยที่เขาเป็นเด็กเนี่ยเส้นทางของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแม้แต่นิดเดียวครับ และก็มีความยากลำบากกว่านักกีฬาคนอื่นด้วยซ้ำไปนะครับ เอาละครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับชีวิตของเบรดี้ไปเล่ากันตั้งแต่ต้นเรื่องครับ
ตอนนี้ตำนานอันยิ่งใหญ่ของวงการอเมริกันฟุตบอล ทอม เบรดี้ ประกาศ retire อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ปิดฉาก ยี่สิบสอง ปีเอาไว้อย่างน่าประทับใจทีเดียว ในกีฬาอื่นๆเนี่ยอาจจะมีการดีเบตกันใช่ไหมครับว่าใครคือ GOAT นะครับหรือว่าคนที่เก่งที่สุดตลอดกาล อย่างเทนนิสเนี่ยก็มีข้อถกเถียงว่าเอ๊ะเป็นราฟาเอลนาดาลหรือเปล่า เป็นโรเจอร์เฟเดอเรอร์หรือว่าโนวัคโยโควิชก็คือมีการโต้เถียงกันไป แต่ว่าใน NFL เนี่ยจะไม่มีข้อกังขาเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเบรดี้เนี่ยยืนอยู่จุดสูงสุด เบรดี้เป็นคนเดียวนะครับในประวัติศาสตร์ที่ได้แชมป์ซูเปอร์โบว์เจ็ดสมัย โดยแบ่งเป็นช่วงกับ New England Patriots นะครับหกสมัย แล้วก็อีกหนึ่งครั้งกับ Tampa Bay Buccaneers อย่างไรก็ตามเนี่ยหลายคนก็คงไม่เชื่อนะครับว่าจุดเริ่มต้นของเบรดี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ถูกมองข้ามมาตลอด แล้วก็เส้นทางชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแบบที่ใครๆเข้าใจ ก่อนที่จะไปเล่าเรื่องของเบรดี้นะครับก็มีอีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับคือในอเมริกันฟุตบอลเนี่ยจะมีกฎอยู่เรื่องนึงครับก็คือเรื่องของการ draft นะครับการ draft เนี่ยคือการที่แต่ละทีมเนี่ยจะเซ็นสัญญาเลือกผู้เล่นระดับมหาวิทยาลัยนะครับเอามาเล่น NFL ถ้าเกิดนักกีฬาคนไหนเนี่ยไม่ถูก draft ก็บอกได้เลยนะครับว่าแทบจะหมดสิทธิ์กับการเป็นนักกีฬาอาชีพ โดยการ draft เนี่ยจะแบ่งทั้งหมด เจ็ด รอบนะครับรอบละ สามสิบสอง คน เจ็ดคูณสามสิบสอง ก็เท่ากับว่าจะมีคนถูก draft ในแต่ละปีเนี่ยแค่ สองร้อยยี่สิบสี่ คนเท่านั้น คือพูดง่ายๆเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ถูกเลือกเป็นหนึ่งใน สองร้อยยี่สิบสี่ คนนี้เนี่ยก็แทบจะบอกว่า เปลี่ยนไปประกอบอาชีพอื่นได้เลยนะครับ กลับมาที่เรื่องของเบรดี้นะครับ จุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยเขาได้รับทุนการศึกษานะครับให้ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยมิชิแกน แต่ว่าพอย้ายไปมิชิแกนปุ๊บเนี่ยเบรดี้ก็เป็นแค่อะไหล่เท่านั้นนะครับ โดยตอนในช่วงปีหนึ่งเนี่ยเขาเป็นควอเตอร์แบ็กเบอร์หกของทีมนะครับก็คืออยู่ไกลมากเขามีตัวจงตัวจริงหมดละแต่เบรดี้เนี่ยเป็นแค่ backup ในปีหนึ่งนะครับที่ฝรั่งเขาเรียกว่าปี freshman เนี่ยเบรดี้ได้ขว้างบอลทั้งปีนะครับสิบสอง เดือนเนี่ยแค่ ห้า ครั้งนะครับ และเรื่องที่แย่กว่านั้นก็คือใน ห้า ครั้งเนี่ยการขว้างบอลครั้งแรกสุดของเขาเนี่ยโดน intercept นะครับวิ่งย้อนทำ touchdown ครับคือต้องบอกว่าโอ้โหเป็นการเปิดตัวที่แบบเลวร้ายมากๆจากนั้นพอขึ้นปี สอง ปุ๊บเนี่ยเบรดี้ก็ยังอยู่ในสถานเดิมนะครับก็คือเป็นตัวสำรองอดทนทั้งปีเขาได้ขว้างบอลไปแค่ สิบห้า ทีนะครับคือลองคิดดูว่าควอเตอร์แบ็กในอเมริกันฟุตบอลเนี่ยโอ้โหต้องแบบขว้างบอลกันเกมหนึ่งละหลายสิบทีแต่ว่าเบรดี้เนี่ยทั้งปีได้ขว้างแค่ สิบห้า ทีก็ถือว่าน้อยมากนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยการรอคอยของเบรดี้เริ่มจะเห็นผลแล้วครับเพราะว่าพอขึ้นปี สาม ปุ๊บเขาได้ออกสตาร์ตตัวจริงบ้างนะครับและก็มีผลงานพอใช้ขว้างไป สิบสี่ ทัชดาวน์เสีย intercept ไป สิบ ครั้งซึ่งคำวิจารณ์จากสื่อมวลชนเนี่ยก็บอกว่าเบรดี้ก็เป็นเหมือนควอเตอร์แบ็กแบบทั่วๆไปพลังแขนปานกลางเคลื่อนไหวไม่ค่อยเร็วนะครับไม่ค่อยมีข้อโดดเด่นเท่าไหร่เมื่อได้โอกาสตอนปี สาม ไปแล้วแต่ว่าเล่นไม่ออกเนี่ยทำให้พอขึ้นปี สี่ ปุ๊บเบรดี้ก็โดนยึดตำแหน่งตัวจริงคืนนะครับโดยโค้ชเนี่ยเอาไปแบ่งให้กับรุ่นน้องนะครับที่ชื่อว่าดรูเฮนสันเนี่ยแบ่งกันเล่นนะครับ คือในภาพรวมเนี่ยเบรดี้เป็นผู้เล่นที่หัวไวนะครับเข้าใจแท็กติกแต่ปัญหาคือสภาพร่างกายของเขาเนี่ยไม่ได้มีความโดดเด่นแบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับ หลังเรียนจบ สี่ ปีนะครับเบรดี้ก็ตัดสินใจเข้าร่วมการดราฟต์นะครับเพื่อโอกาสการเป็นนักกีฬาอาชีพ แล้วก็เป็นตามธรรมเนียมนะครับที่ผู้เล่นเนี่ยจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมที่ชื่อว่า Combine นะครับหรือว่าการทดสอบสมรรถนะเพื่อให้แมวมองทีมต่างๆเนี่ยได้รู้ว่าผู้เล่นคนนี้แหละโอเคมีศักยภาพแค่ไหนเช่นแบบวิ่ง สี่สิบ เมตรกี่วินาทีกระโดดสูงได้กี่เซนติเมตรเป็นต้นนะครับ แต่ว่าพอเบรดี้เนี่ยเข้ารับการ Combine นะครับเข้ารับการทดสอบสมรรถนะเนี่ย ไม่ได้ออกมาแบบน่าประทับใจเลยนะครับโดยรายงานของแมวมองคนหนึ่งนะครับเขา list ไว้แบบนี้ครับเขาบอกว่าเบรดี้ หุ่นไม่ดีไม่มีกล้ามผอมเกินไป ไม่มีความแข็งแกร่งโดนกระแทกล้มง่ายไม่มีความเร็วและทักษะในการหลบหลีกคู่แข่งไม่สามารถวิ่งไปกับบอลด้วยตัวเองได้ไม่มีพลังแขนมากพอไม่สามารถขว้างลูกพุ่งเร็วได้โดนคู่แข่งรวบง่ายเอาตัวรอดไม่เก่งและเป็นผู้เล่นที่เล่นได้ตามระบบเฉยๆไม่มีความโดดเด่นอะไรนะครับโอ้โหถือว่าเป็นคำวิจารณ์ที่เผ็ดร้อนนะถ้าเกิดเราเป็นนักกีฬาอาชีพเนี่ยแล้วได้ยินใครวิจารณ์ขนาดนี้เนี่ยโอ้โหก็ต้องมีเฟลกันบ้างนะครับ เบรดี้เนี่ยมีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรนะครับแต่ว่าปัญหาคือเขาเนี่ยมีโครงสร้างร่างกายที่ฝรั่งเรียกว่า skinny นะครับหรือว่าผอมเกินกว่านักกีฬาทั่วๆไป วิ่งก็ไม่ค่อยเร็วสถิติวิ่ง สี่สิบ หลาของเบรดี้เนี่ยอยู่แค่ ห้าจุดสองแปด วินาทีนะครับ ซึ่งต่ำกว่ามาตรฐานของควอเตอร์แบ็กทั่วๆไป โดยเมลไคเปอร์เนี่ยเป็นนักวิเคราะห์ของ NFL เนี่ยเขาเคยบอกครับเขาบอกว่าตั้งแต่เขาวิเคราะห์ทำงานผู้เล่นมาเนี่ยเคยทดสอบ combine กับควอเตอร์แบ็กมาแล้ว ห้าร้อยเจ็ดสิบหก คนและศักยภาพทางร่างกายของเบรดี้เนี่ยอยู่อันดับที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ก็คือบวยนะครับ คือโอเคแหละว่าเบรดี้เนี่ยมีจุดเด่นคือเป็น quarterback ที่ฉลาดนะครับ เขาทำการบ้านหนักมาก แล้วก็ศึกษาคู่แข่งแบบละเอียดเลยว่าจะมาแผนไหน ตอนเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ Chamberlain Hall นะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกของทีม เพื่อดูวิดีโอการแข่งขันแมตช์ต่างๆนะครับ ไปดูคู่แข่งล่วงหน้า คือพยายามจะซึมซับทุกอย่างให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเวลาได้ลงสนามปุ๊บจะได้ทำผลงานได้ดีๆ นอกจากนั้นเนี่ยเบรดี้ยังเป็นคนที่มีบุคลิกความเป็นผู้นำสูงมากนะครับ นิสัยดีและก็สามารถดึงความสามารถของเพื่อนๆในทีมออกมาได้ ที่สำคัญที่สุดก็คือเบรดี้เป็นคนที่มีหัวใจแข็งแกร่งมากนะครับ หลายทีมแหละที่ทีมของเขากำลังจะแพ้อยู่แล้ว แต่ว่าเบรดี้เนี่ยไม่ยอมตายง่ายๆนะครับ แล้วก็พาทีม comeback กลับมาได้ตลอด แต่ว่าข้อดีทั้งหมดที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นศักยภาพภายในครับ คือคนเนี่ยมันไม่เห็นหรอกแบบคุณแบบเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนมีความเป็นผู้นำเนี่ยมันมองไม่เห็นจากตาเปล่าไง เวลาการ draft ตัวเนี่ยสิ่งที่แต่ละทีมเนี่ยจะสนใจก็คือค่าพลัง physical นะครับ ค่าพลังภายนอก คุณวิ่งเร็วไหม คุณกระโดดสูงหรือเปล่า คุณขว้างบอลได้แรงไหม มีคนเปรียบเทียบที่น่าสนใจนะครับ ชื่อเกรกฮาร์เดนนะครับ เขาเป็นสตาฟโค้ชของมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะครับ เขาบอกว่าเบรดี้เนี่ยเป็นเหมือนแบทแมนนะครับ และแบทแมนเป็นฮีโร่ที่ไม่มีพลังพิเศษ ซึ่งทีม NFL เนี่ยก็มองแบบนี้เหมือนกันครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดเลือกผู้เล่นได้สักคนเนี่ยทำไมไม่เอาซูเปอร์แมนไปเลยล่ะ ที่แบบบินได้มีพลังพิเศษนะครับ จะไปเอาแบทแมนที่เป็นมนุษย์ธรรมดาทำไม สตีฟ มาริอุชชีนะครับ ซึ่งเป็น head coach ของซานฟรานซิสโก forty-niner ณ ขณะนั้นนะครับ เขาบอกว่าแน่นอนอะว่าเขารู้จักทอมนะครับ แต่ว่าปัญหาคือทอมเนี่ยวิ่งช้ามาก แล้วก็ไม่มีบุคลิกของความเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับ ส่วนการขว้างบอลก็ไม่ได้ทำให้ตกตะลึงอะไรนะครับ มีเพื่อนอีกหลายคนที่ดูจะทำได้ดีกว่าเขานะครับ ก็เราจะเห็นว่าทั้งพวก scout นะครับ พวกแมวมองหรือว่าแม้แต่โค้ชของทีมอื่นๆเนี่ยยังไม่มีใครเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในตัวของเบรดี้นะครับ หลังจากเสร็จการ combine นะครับ การ draft ตัวก็เริ่มขึ้นครับ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า NFL Draft Day นะครับ โดยในปี สองพัน เนี่ยจัดขึ้นที่นิวยอร์กนะครับ คือตามปกติแล้วเนี่ยตัวเต็งที่คาดว่าจะถูก draft เบอร์ต้นๆเนี่ยจะถูกเชิญไปที่ Radio City นะครับ ซึ่งเป็นหอประชุมที่นิวยอร์กเนี่ย แต่ว่าเคสของเบรดี้เนี่ยไม่มีคนเชิญไปนะครับ เพราะว่าก็ยังไม่มีใครรู้เหมือนกันว่าเขาจะถูก draft หรือเปล่านะครับ อาจจะไม่ถูก draft เลยก็ได้ เบรดี้ก็เลยนั่งลุ้นผล draft อยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ draft รอบแรก สามสิบสอง คนผ่านไปนะครับ ก็มี quarterback ถูกเลือกไปคนหนึ่งคือแชดเพนนิงตันไปอยู่นิวยอร์กเจ็ตส์นะครับ จากนั้นรอบ สอง รอบ สาม ก็ผ่านไปมี quarterback ถูกเลือกไปอีก สอง คน รอบ สี่ รอบ ห้า มาถึงก็มี quarterback ถูกเลือกไปอีก สาม คน แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มีชื่อของทอม เบรดี้นะครับ มาถึงจุดนี้เนี่ยตัวเขาเองก็หวั่นไหวนะครับ และก็คิดขึ้นมาในใจว่าเฮ้ย หรือบางทีจะไม่มีใครอยากได้เราจริง เท่ากับว่าตอนนี้โอกาสของเบรดี้เหลืออีกแค่ สอง รอบนะครับ ก็คือรอบ หก กับรอบ เจ็ด รวมนักกีฬาที่เหลือที่จะถูกเลือกเนี่ยอีกแค่ หกสิบสี่ คนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเบรดี้ไม่สามารถถูกเลือกได้ หนึ่ง ใน หกสิบสี่ คนนี้เนี่ยก็น่าจะแน่นอนแล้วละครับว่าเขาคงจะไม่สามารถเอาดีได้ในกีฬาอเมริกันฟุตบอลนะครับ พอเข้าสู่การ draft รอบ หก เนี่ยที่ห้องประชุมของทีม New England Patriots เนี่ยกำลังเต็มไปด้วยความตึงเครียดเลยนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเบรดี้เนี่ยอยู่ในสายตาของ Head Coach นะครับก็คือบิลบิลิชิกมาตั้งแต่แรกนะครับ แต่ว่าสาเหตุที่ต้องเมินเบรดี้ไปในตอนแรกเนี่ยก็เพราะ quarterback เนี่ยไม่ใช่เป้าหมายแรกของการ draft ปีนี้ของ New England นะครับ คือณตอนนั้นเนี่ย New England เนี่ยมี quarterback อยู่ สาม คนแล้วนะครับ คนแรกคือดรูเบลโซนะครับซึ่งเป็นผู้เล่นแบบระดับ Pro Bowl นะครับ อีก สอง คนก็คือไมเคิลบิชอปกับจอห์นฟรีสซึ่งฝีมือก็ใช้ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนที่ New England เลือก draft รอบแรกๆเนี่ยก็เลยไปเลือกตำแหน่งที่ขาดก่อนนะครับ แต่พอมาถึง draft รอบ หก นะครับ ทีนี้เนี่ยบิลบิลิชิกก็เลยบอกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยอยากได้เบรดี้เอาไว้กับทีมจริงๆนะครับ แต่ว่าผู้บริหารคนอื่นก็เห็นแย้งนะครับ โดยเฉพาะฝ่ายการเงินเนี่ย เพราะเขาบอกว่ายังไงก็มีดรูเบลโซเนี่ยซึ่งเป็นมือหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็เตรียมจะต่อสัญญาราคาแพงออกไปด้วยนะครับ แล้วจะไปจ้างเอาเบรดี้ซึ่งเป็นดาวรุ่ง แล้วก็พอดึงเข้ามาก็เป็นมือสี่แน่ๆไว้ทำไมนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยทางบิลบิลิชิกเนี่ยซึ่งเป็น head coach เขาก็เปิดวิดีโอเลยนะครับ เปิดวิดีโอให้กับทุกคนดูเลยในห้อง war room เนี่ยเขาบอกว่าเบรดี้เนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพที่แก้ปัญหาให้กับทีมได้เสมอ นี่คือคำพูดของบิลิชิกนะครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยดูวิดีโอของเบรดี้อีกครั้งอีกครั้งและอีกครั้งนะครับ เห็นได้เลยว่ามีศักยภาพในการพาทีม comeback กลับมาได้ทุกครั้งเบรดี้เจอเกมที่ยากและมีแรงกดดันตลอดการเล่นมหาวิทยาลัย แต่สุดท้ายเขาช่วยมิชิแกนเอาตัวรอดได้ตลอดนะครับ นี่คือคำของบิลบิลิชิกนะครับ สิ่งที่บิลิชิกเห็นเนี่ยคือพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเบรดี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดจับแยกเป็นผู้เล่นเดียวๆเนี่ยโอเคแหละว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นความเก่งมากนัก เพราะว่า physical สภาพร่างกายความวิ่งเร็วความกระโดดสูงเนี่ยเบรดี้อาจจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าพอเอามาลงสนามปุ๊บเนี่ยเล่นร่วมกับคนอื่นเมื่อไหร่เนี่ยความสามารถของเบรดี้เนี่ยจะพุ่งขึ้นถึงขีดสุดทันที เหลืออีกไม่กี่นาทีนะครับนิวอิงแลนด์ก็ต้องตัดสินใจแล้วครับว่าจะเลือกใครนะครับ สุดท้ายเนี่ยกลุ่มผู้บริหารของนิวอิงแลนด์เนี่ยก็โทรศัพท์ไปหาลอยคานะครับซึ่งเป็น head coach ของเบรดี้สมัยอยู่ที่มหาวิทยาลัยมิชิแกนนะครับแล้วก็ถามตามตรงเลยว่าเด็กคนนี้เนี่ยเก่งพอหรือเปล่าที่จะเล่นให้กับ New England Patriots นะครับซึ่งโค้ชลอยคาก็ตอบครับว่าคุณจะไม่มีวันเสียใจเลยถ้าเกิด draft เขานะครับซึ่งเมื่อได้คำยืนยันจากอดีตโค้ชเนี่ยทำให้สุดท้ายเนี่ยเมื่อถึงคิวของ New England นะครับในการ draft รอบ หก นะครับพวกเขาก็เลยตัดสินใจเลือกทอม เบรดี้เป็น draft คนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับและเป็นทีมเดียวใน NFL ฤดูกาลนั้นนะครับที่ใส่ชื่อ quarterback ไว้ใน roster ถึง สี่ คนด้วยกัน พอนิวอิงแลนด์เลือกปุ๊บเนี่ยตัดกลับมาที่บ้านของเบรดี้ในแคลิฟอร์เนียนะครับทั้งพ่อทั้งแม่และก็ตัวทอม เบรดี้เนี่ยทั้งหมดก็ดีใจแบบไม่มีคำบรรยายนะครับในที่สุดเขาก็ถูก draft แล้วนะครับและก็มีโอกาสได้เป็นนักกีฬาอาชีพอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะครับซึ่งเบรดี้เนี่ยยอมรับทั้งน้ำตาในภายหลังนะครับเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่หนักมากจริงๆนะครับ หลังจากถูก draft ตัวอย่างเป็นทางการเบรดี้ก็ไปเข้าแคมป์เก็บตัวกับเพื่อนร่วมทีมนะครับที่นิวอิงแลนด์ซึ่งคนแรกที่เขาเจอเนี่ยก็คือโรเบิร์ตคราฟต์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของทีม วันนั้นเนี่ยเขาบอกโรเบิร์ตคราฟต์แบบนี้ครับเขาบอกว่าสวัสดีคุณคราฟต์ผมอยากจะขอแนะนำตัวผมชื่อทอม เบรดี้และผมอยากให้คุณรู้ว่าการเลือกผมคือการตัดสินใจที่ดีที่สุดที่องค์กรแห่งนี้เคยทำมาโอ้ก็ถือว่าเป็นความมั่นอกมั่นใจมากๆนะครับของเด็กหนุ่มซึ่งถูก draft ในอันดับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รอบที่ หก ของ NFL นะครับแต่สิ่งที่เบรดี้เนี่ยบอกกับโรเบิร์ตคราฟต์วันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องโกหกซะทีเดียวนะครับพอได้สัญญาอาชีพปุ๊บเขาก็พัฒนาฝีมือเรื่อยๆเลยในปีแรกเนี่ยเขาเริ่มต้นจากการเป็นสำรองเบอร์สามก็ค่อยๆขยับอันดับขึ้นเป็นสำรองเบอร์สองแล้วก็กลายเป็นสำรองเบอร์หนึ่งนะครับในเวลาแค่ปีเดียวเท่านั้น ทีนี้เนี่ยพอดรูเบลสโซควอเตอร์แบ็กตัวจริงของนิวอิงแลนด์เนี่ยบาดเจ็บในปี สองพันหนึ่ง ในเกมกับนิวยอร์กเจ็ตส์นะครับจนต้องโดนเปลี่ยนตัวออกเบรดี้ได้ลงสนามแทนนะครับและจากนั้นมาเนี่ยจนถึงวันสุดท้ายของอาชีพการเล่นเขาก็ไม่เคยกลับไปเป็นตัวสำรองของใครอีกเลยครับคือกับนิวอิงแลนด์เนี่ยแม้แต่ดรูเบลสโซซึ่งมีค่าจ้างมหาศาลแล้วก็เป็นผู้เล่นชื่อดังของลีกเนี่ยก็ยังจะไปต้องหลีกทางให้กับเด็กหนุ่ม draft รอบหกอย่างเบรดี้ครับเพราะว่า ก็ต้องวัดกันตามผลงานแหละเบรดี้เนี่ยเล่นได้สมบูรณ์จริงๆหาข้อผิดพลาดไม่ได้เลยสุดท้ายแล้วนะครับหกแชมป์ซูเปอร์โบว์ที่ New England Patriots เนี่ยเคยทำได้อยู่ในยุคสมัยที่เบรดี้ลงเล่นเป็นควอเตอร์แบ็กทั้งหมดเลยนะครับเบรดี้เนี่ยทำให้โลกได้เห็นเลยครับว่าแม้เขาจะเป็นควอเตอร์แบ็กสไตล์ดั้งเดิมอยู่ใน pocket เป็นหลักแต่ว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยเข้าใจเกมจริงๆนะครับคุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกันเบรดี้เนี่ยไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุดไม่ใช่คนที่ขว้างบอลแรงที่สุดแต่ว่าเขามีความรอบรู้รู้จักศึกษาข้อมูลคู่แข่งและศึกษาข้อมูลของเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอคือในเชิง physical เชิงสภาพร่างกายเนี่ยเขาอาจจะไม่เด่นเท่าใครหรอกแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องของจิตใจเนี่ยไม่มีใครกินเบรดี้ลงแน่ๆครับโดยบิลเบลิชิกนะครับ head coach เนี่ยเคยกล่าวสดุดีเบรดี้เอาไว้ครับบอกว่าสิ่งที่เบรดี้เหนือกว่าใครเนี่ยก็คือเขาซ้อมหนักที่สุดแล้วนะครับเขาซ้อมเรื่องเดิมๆซ้ำๆทุกวันเพื่อให้เวลาแข่งขันจริงเนี่ยจะได้เป็นไปอย่างที่ตัวเองต้องการนะครับและเบรดี้เนี่ยเป็นคนฉลาดและก็เรียนรู้ข้อมูลได้ไวมากนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือมีจิตใจมั่นคงกับทุกๆเรื่องนะครับก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขายิ่งใหญ่เหมือนทุกวันนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับจนถึงวันนี้เนี่ยการคว้าตัวทอม เบรดี้มาร่วมทีม New England Patriots ในปี สองพัน ได้รับการขนานนามว่าเป็น The Biggest Steal หรือว่าการคว้าตัวที่คุ้มค่าและราคาถูกที่สุดใน NFL ราวกับขโมยมาครับจากผู้เล่นที่ทุกคนมองข้ามมา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ครั้งกลายมาเป็นควอเตอร์แบ็กที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล ของดีมีคุณค่าแต่ว่าไม่มีใครเห็นความงามที่ซ่อนอยู่เนี่ยเรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ในวงการกีฬาเหมือนกันครับ
นี่แหละครับคือเรื่องราวของทอม เบรดี้นะครับก็ต้องบอกว่าชีวิตของเขาผ่านการดิ้นรนผ่านการต่อสู้กว่าจะรับการยอมรับ และจนถึงวันนี้เขาก็ถูกเรียกว่า GOAT หรือว่าผู้เล่นที่เก่งกาจที่สุดยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลของอเมริกันฟุตบอลครับเอาละครับเรื่องราวของเราก็จบลงแล้วเรียบร้อยนะครับใครที่อยากจะฟังเรื่องไหนจากวิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ความคิดเห็นได้เลยนะครับที่ช่องข้างล่างนี้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนเลยครับให้คำสัญญานะครับแล้วก็ถ้าเรื่องไหนเนี่ยสามารถเล่าได้ก็จะหยิบมาเล่าให้ฟังอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายฝาก subscribe และกดกระดิ่งให้ Channel วิเคราะห์บอลจริงจังด้วยนะครับผมวันนี้ผมลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ